Sport Zabb
อยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวพี่อ๋อมแป๊บนึง
ฮะ
ผมเป็นน้องพี่อ๋อมนะแต่ถ้าพี่อ๋อมจะแบบผมเป็นพิธีกรแล้วพี่อ๋อมจะซื้อบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้เพื่อที่จะเซอร์ไพรส์ผมเนี่ยพี่อ๋อมก็ไม่ต้องก็ได้พูดถึงอ่ะ
คือไม่ได้เซอร์ไพรส์ไงแต่ว่า
อ้าวยังไงวันนี้
คุณผู้ชมมาสวัสดีคุณผู้ชมก่อนดีกว่าสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสปอร์ตแซ่บ
สปอร์ตแซ่บชั่วชั่วชั่วว้า
จะบอกว่าวันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านพามเนเจอร์วิลล่า
ครับผม
นะคะอยู่ตรงอ่อนนุช
อันนี้ไม่ได้เซอร์ไพรส์ผมเหรอ
ไม่ได้เซอร์ไพรส์บ้านเขา
อันนี้บ้านเขา
พี่ชายคนนี้น่ารักมากๆเจอกันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดวันนี้จะมาเปิดบ้านต้อนรับเรา
ว้าว
แต่ว่าหน้าบ้านก็ไม่อยู่สงสัยไปเก็บผักอยู่ด้านหลังแน่เลยอะ
อันนี้โทรนัดหรือยังครับ
โทรแล้ว
ปกติร้านละ
บุกเลยไหม
ฮะ
บุก
บุกเลยเหรอ
ไปดูดีกว่าไปดูข้างหลัง
ครับผมไปดูดีกว่า
พี่พีเค
อ่ะพี่พีเคเหรอวันนี้
พี่พีเค
โอ้ยไอดอลผมเลยไป
ไปพี่พีเคอยู่ไหนอะอยู่ข้างบนหรือเปล่าพี่พีเค
พี่พีเค
พี่พีเค พี่พีเคอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนครับ
เนี่ยเรากะแล้วว่าต้องอยู่หลังบ้านนี่ไงนั่นไงสวัสดีค่ะ
พี่ สวัสดีครับพี่พีเคครับ
สวัสดีค่ะ ขอนั่งด้วย
โอ้จะนั่ง นั่งนี่นะเอาโอเค
พี่พีเคถือว่าเป็นไอดอลผมเลยนะ
จริงเหรอ
เดี๋
ผมติดตามผลงานมานานมากมายแล้วพี่จริงๆ
เห็นไหม
ยวนะแล้วทั้งสองคนเข้าบ้านมาได้ยังไงวะ
ฮะ ก็ไม่มีรั้วบ้านอะ
ไม่ ที่นี่
บ้านไม่มีรั้ว
บ้านไม่มีรู้ว่าไง
บ้านไม่มีรั้วคุณผู้ชม
มันจะไม่มีประตูล็อกไม่มียามกันไม่มีอะไรเลยเหรอครับ
ยามไปกินข้าว
บ้าจริงๆแล้วสองคนนี้เขารู้อยู่แล้วว่าจะมา
โลใช่แล้วก็หมู่บ้านนี้น่าอยู่มากเลยแล้วบ้านสวยมากคุณพี่
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับก็
เมื่อไหร่จะชวนน้องมาปาร์ตี้เนี่ย
ได้เลย
โอ้
คือส่วนหนึ่งเก็บส่วนหนึ่งของชีวิตเลยหายหมดเลยมากับบ้านหลังนี้
อืม
ที่นี่มีโยเกิร์ตไหมครับอยากกินโยเกิร์ตสักถ้วยหนึ่ง
อ๋อ ที่อ๋อไม่มีครับไม่มีเพราะตู้เย็นยังไม่ได้เสียบด้วยแล้ว
ไม่มี
เออ
ก็ติดเดินแบบอยู่
ส่วนตัวชอบสตรอเบอรี่ครับผมพี่พีเคชอบรสอะไรครับ
ชอบธรรมชาติ แบบนี้กลิ่นสบู่หน่อย
ว่ายน้ำเสร็จไงก็จะมีกลิ่นแบบอาบ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
น้ำหอมๆ
อ๋อ
ไม่ใช่คนดีนะรายการนี้ ไม่ใช่คนดี
ไม่แต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่พีเคเนี่ยเขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีมาก
ครับผม เรื่องของสุขภาพ
เรื่องของสุขภาพเพราะว่าแต่ก่อนคะ
ผมเป็นคนหนึ่งที่ follow พี่พีเคนะครับในเรื่องของฟิตเนสในเรื่องของโอออกกำลัง
จริงเหรอ
เห็นไหม
กายต่างๆนานา
รู้จริงรู้จริง
เขาฟิตเนสนี่กล้ามแขนเขาเป็นมัด
เออ
วงแขนกล้ามเป็นงัดมัด
อุ๊ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาๆบ้านของพี่เขามีสระว่ายน้ำได้ว่ายน้ำบ้างเปล่าคะเนี่ย
แม้จะกัดแขนเล่นเบาๆ ได้จะบอกว่า
ฮะ
ชอบมากคือไม่อยากจะเป็นแบบบ้านที่มีสระแล้วเอาไว้เป็นเฟอร์นิเจอร์เพราะฉะนั้นสระเนี่ยมีโอกาสปุ๊บพี่ก็จะโดด
อืม เล่นน้ำไปด้วยกินโยเกิร์ตไปด้วยไง เวลาออกกำลังกาย
เพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพ
ไอเดียดีนะ ไอ้นี่ไอเดีย
พี่พีเคเดี๋ยวก่อนชวนเราสองคนมาที่บ้านเนี่ยมา
ว่า
ครับ
ว่ายน้ำหรือว่ามาทำอะไรเนี่ย
จะบอกที่นี่ที่ Prime Nature Villa เนี่ยเขาจะเป็นทางเหมือนกับเขาใหญ่จะมีขึ้นลงเป็นทาง
เมื่อกี้มาใช่
คือทางแล้วมันสงบ
อืม
ดีมากเลยอ่ะ
มากใช่ไหมแล้วมันอยู่ห่างจากกรุงเทพนิดเดียวอ่ะและที่เนี่ย จะเป็นสวรรค์ของนักปั่นเลยถ้าคุณเป็นลูกบ้านของที่นี่
ครับ
มีเพิ่งซื้อมาใหม่เครื่องปั่นนะแบบอย่างดีเลยนะปั่นละเอียดมาก
ครับผม
อันนั้นผลไม้
มูลิเน็กนะครับปั่น
อันนั้น
อ๋อเหรอ
วืบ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 
ผลไม้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ได้
คุณต้องรู้จักรอที่เวลาผู้คนที่เขาขายเสร็จปุ๊บแล้วคุณก็เอาซื้อหุ้นนั้นมานะแล้วค่อยมาปั่นที่
อันนั้นมาปั่นหุ้นครับพี่ครับ
แล้วปั่นหุ้นอ่ะ
ปั่นจักรยานใช่ไหมครับพี่พีเค
ใช่ครับปั่น
เออ
เป็นจักรยานแบบไหนคะพี่
จักรยานครับ เป็นเสือหมอบหรือที่เรียกว่า road bike ที่ชอบคือเกียร์ไฟฟ้า
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ก็คือจะบอกว่าผมตอนแรกผมไม่ได้อินกับจักรยานเลยแต่เป็นคนชอบ
ครับ
gadget
ครับ
ทุกอย่างแบบต้องอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม
ครับ
แล้วพอวันหนึ่งมารู้ว่าจักรยานเนี่ยมันมีเกียร์ไฟฟ้า
อืมโอ้
แล้วก็
เฮ้ยนี่เพิ่งรู้เนี่ย
ล้อคาร์บอนคำว่าคาร์บอนจากผู้ชายเนี่ยคนแต่งรถเนี่ยอะไรที่เป็นคาร์บอนเนี่ยโหจะพึง
ชอบมากใช่
คาร์บอนคาร์บอนเลยผู้ชายกรี๊ดมากผู้หญิงเพื่อ
อะไร
อะไรเออพี่พีเคเริ่มสนใจครับกับการปั่นจักรยานตั้งแต่เมื่อไหร่พี่
เอาจริงคือ ท็อปณัฐเศรษฐ์เป็นคนเริ่มปั่นก่อนแล้ว
น้องท็อปอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าเฮ้ยพี่พีเคต้องลองไว้จักรยานมันเบาอ๋อไม่อยากไม่ชอบอยากไปต่อยมวยเอาจักรยานอ่ะ
ก็จักรยานอ่ะ
อืม
แต่ว่ามีเนี่ยเกียร์ไฟฟ้าอะไรนะเกียร์ไฟฟ้าเป็นไงวะลองขี่ดูพี่แล้วกดแชะแชะ
จึ๊ก
แล้วทำไมเป็นไงอ่ะมันคือไงพี่
เฮ้ย ก็คือแทนที่ปกติเวลาขึ้นเขาลงใช่ไหม
ก็ขี่ปกติอ่ะ
โฟขี่ปกติ
แล้วเวลากดสมมติจะเปลี่ยนเกียร์กึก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 เปลี่ยนตามจานโซ่ไปใช่ไหม
ใช่ อืม
แต่นี่คือใช้นิ้วแตะสัมผัสอ่ะมันก็จะเปลี่ยนฟุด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 
เฮ้ย
อย่างนั้นเลยผมก็เลยเฮ้ยท็อปมีด้วยเหรอบอกใช่เนี่ยมันมีอีกเยอะแยะมากมายเลยพี่จากนั้นมาก็เริ่มศึกษาปั๊บแล้วก็ไปจบนี่เลย Bike Station
อินเลยทีนี้
และไอราคาจักรยาน
ตอนแรกจักรยานท็อปน่ะ100,000
ฮะ
ท็อปจะบ้าเหรอแสนมาดูหน่อยเป็นไงก็สวยดีเข้าใจอ๋อเบาอย่างเงี้ยโอเค
เออ
เบา
ขึ้นเลยขี่ เอางี้กันท็อปพี่สัก70,000แล้วกันนะ
อืม
พี่เคอยากได้อะไรบ้างก็อยากได้เนี่ยจักรยานท็อปเลยขอล้อแม็กคาร์บอนอย่างนี้เลยนะแล้วก็แตะโอ้พี่
ครับ เออ
เจ็ดไม่ได้หรอก
ต้อง
อย่างเงี้ยอย่างน้อยนะเพราะว่าไอ้เกียร์ไฟฟ้าเนี่ย ของแบบธรรมดาเลยเนี่ยมัน50,000แล้วเฮ้ยท็อปงั้นเดี๋ยวพี่ไป ขอไปดูศึกษาก่อนแล้วไปหาร้านไปดูร้านอื่นก็คิดว่าเฮ้ยเผื่อร้านนั้นก็แพง
ศึกษา
อ่ะ
ก็เลยไปมาหลายที่มาที่ Bike Station ตรงเนี้ยอ
Bike
ครับ
ยู่ใกล้ๆบ้านเรา
Station
ครับ
เนี่ยอยู่ตรง
อืม
ครับครับ
ไปถึงปุ๊บมันจะมีของอิตาลีชื่อ Pinarello Dogma วางอยู่นั้นแล้วมีอันเดียวนะแล้วบอกโอ้โหทำไมสวยจังวะเป็นดำด้าน
อืม
อืม
แล้วแบบดีไซน์
มันเหมาะกับพี่นี่ดำด้านเลยอ่ะเออ
มันเหมาะ
หมายความว่าเออแบบดูเท่ดูสุขุมนุ่มลึก
เออ
รักกันนะ พยายามจะลืมจุดนั้น
ครับครับผมครับ
เข้าไปถึงปุ๊บอันเนี้ยผมที่สุดแล้ว
ใช่เลย
อ่ะเท่าไหร่ใจคิด ทั้งคันอย่าให้เกินแสน
สรุปแล้ว
แล้วซื้อไหม
280,000
โอ้ แล้วขอบอกนะฮะว่าจักรยานคันนี้ครับผมพอได้มาปุ๊บโอ้โห
เวทีทองเออ ยังไง
IG ปั่นขึ้นโอ้โหอมเยอะมาก
เพราะว่าเขาสอนมาว่า
ยังไง
ถ้าจะซื้อคือแบบซื้อให้แพงไปเลยจะได้ให้รู้เลยว่ามันต้องขี่เพราะว่าได้มาแล้วมันแพงมาก
เออเราจะเสียดายไง
เราต้องขี่แล้วพอเริ่มขี่จริงๆปั๊บมาถึงเริ่มรู้ว่าเราชอบจริงๆว่ะคือไม่ใช่ชอบแบบว่ามันเป็นแฟชั่นแบบโอ๊ยใส่ชุดเท่นะแต่ว่าพอเริ่มขี่รู้สึกว่ามันเหมือนกับเราขับรถเหมือนกับ
จริงเหรอพี่ อ่า
feel เดียวกับเราขับรถเนี่ยแต่ว่าเราได้สัมผัสเทคโนโลยีล่าสุดบนทุกอย่างที่มันเป็นดีไซน์ออกมาเพื่อการพุ่งไปใน
อ่า
speed ข้างหน้าด้วยพลังของตัวเรา
แล้วได้ออกกำลังกายส่วนไหนได้บ้างคะ
ขาแรงหัวใจพอมีไอ้ตัววัดนั่นปั๊บมีตัววัดข้างหน้าเรารู้แล้วหัวใจเราเท่านี้แล้วพอเราเริ่มมีทุกอย่าง
เออ เออ
เราวัด heart rate ได้
ลงตัวปุ๊บ มันจะวัดเลยว่าตอนนี้หัวใจเราขนาดไหนแล้ว
อืม
เราก็เลยเริ่มดูเทคโนโลยีที่เอามาใส่รถได้มีอะไรที่เราเอามาใส่นี้ได้บ้างเราก็ค่อยๆสั่งมาทีละชิ้นก็กลายเป็นเหมือนกับ
อืม
hobby ไปอย่างหนึ่งเลย
อืม
ครับครับโอเห็นบ้านพี่พีเคราคาขนาดนี้ผมนั่งนี่เกร็งมากผมขอตามสบายได้ไหมพี่
เอาเลยเอาเลย
โอเคโอเคโอเค
หลังจากที่แค่ขี่ธรรมดาตอนนี้ล่าสุดคือไปลองแข่ง Bangkok Marathon ที่เพิ่งมีที่ใต้สะพานพระราม 8อะ
แล้วพี่ก็ไปแข่ง
ไปกับพี่อุ๊พี่อุ๊เป็นคนชวนผู้ชอบปากกาตื่นเต้นโคตรเลยแต่รู้สึกว่าเฮ้ยมีจักรยานแล้วเรา
เออ
ก็ฟิตระดับหนึ่งอยากลองกลายเป็น hobby แล้วกลายเป็นมีเป้าหมายไปข้างหน้า
อุ้ยดีมากๆเลยเนาะคือว่าออกกำลังกายแบบนี้นะออกว่านะคือจริงๆแล้วบางคนอาจจะมีงบไม่ถึงก็ขี่จักรยาน
โอ้ย ไอ ใช่
ไม่จำเป็นไม่
ปกติได้
ไม่
จำเป็น
เนาะ
จำเป็น
อยู่ที่คนปั่นแต่จะมีพวกเวอร์แล้วก็บ้า
อืม อืม
เช่น
<laughs> แบบบางคน
<laughs>
แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มีแต่พี่พีเคนะคะ
ครับ ยังมีกูรู
เกี่ยวกับการปั่นจักรยาน
ใช่แต่ตอนนี้อยากจะเห็นจักรยานพี่พีเคแล้วไอ้280,000เนี่ยเป็นยังไงไป
ไปดูเลยดีกว่าคุณผู้ชม
ดูกันครับ